สวัสดีค่ะทุกคน ทริปนี้เราจะพาทุกคนไปเที่ยวเขาหลักกัน ตื่นเช้ามากตอนนี้เวลา ประมาณตีห้าสิบห้านาทีนะคะ ก็ตื่นตั้งแต่ตีสามนะคะ นี่ทริปนี้ มาร่วมกับ พี่แพมเป็นไงบ้างจ๊ะ ตื่นเช้าไหม จริงเหรอ ตื่นเต้นไหมที่จะได้ไปเนี่ย
ตอนนี้เราก็จะไป เอากระเป๋าของเรานะคะ
ใช่ ป่ะ <laughs> ไป
เราได้มาแล้ว
ได้แล้ว เตรียม energy ไปที่ เอ่อ
ไปที่รอรถค่ะ
อะไรนะ อาวานี่พาส
อามานี่พาสเขาหลักค่ะ
เขาหลัก
go
บรรยากาศดีมากที่อาวานี่พาสเขาหลักนะคะ เดี๋ยวเรารอรถเช่าแล้วก็เดี๋ยวเช็คอิน บรรยากาศโอเคมากเลยทุกคน ทุกอย่างแบบมีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมายอ่ะ โอ้โห มีการแบบเล่นสเก็ต เล่นเซิร์ฟ ฟิตเนส โอ้โห ก็คือแบบใช้พื้นที่แบบโอเคมากๆอ่ะ
ตอนนี้เราจะไปที่
เหมือง
เหมืองเหมืองถ้ำอะไรไม่รู้ค่ะถ้ำถ้ำทองหลาง
แก
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ แล้วก็
แกแก่แล้วนะ
ก่อนที่จะไปถึงเราก็อาจจะแวะหาร้านกับข้าวแถวๆข้างทางเนาะ แล้วตอนเย็นเราค่อยไปนั่งกินร้านอาหารเอาเนาะ
ได้เวลากินอาหารข้างทางแล้วนะคะ ไว้กินข้าวแกงนะคะ
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็ถึง
เหมืองถ้ำ
เหมืองถ้ำอะไรไม่รู้
อะไรสักอย่างอยู่จังหวัดพังงา มีของซื้อของขาย
เหมืองหินทับ เหมือง
ตอนนี้เราอยู่ที่เหมืองหินทับผุดนะคะ
ถ้ำทองหลาง
ใช่ ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ มีนักท่องเที่ยวมาเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว โอ้ โอ้ย สวยไหม
สวย
บอกแล้วไงว่าสวย
แกสวยมาก
ใสมาก สวิตเซอร์แลนด์หน้าร้อนว่าแต่ก็ร่มเย็นอยู่นะ ไม่ได้ร้อนขนาดนั้น อืม ดูสิคะทุกคน แบบแต่เขาบอกห้ามกระโดดเล่นน้ำนะคะเป็นไงคะความรู้สึก
ใช่ สวย
สวย ต้องมาแล้วค่ะ รู้สึกเหนื่อยไหมมานะ
เหนื่อยมาก แต่ก็แต่ก็คุ้มนะ
ใช่ แต่ว่าคนเยอะมาก ดูสิ แล้วก็มีอาหารโอท็อปของจังหวัดพังงาด้วยนะคะ
ใช่
คือมันไม่ได้เป็นแบบสถานที่ท่องเที่ยวที่เงียบอีกต่อไปนะคะ เพราะว่าเขามีของขายตามข้างทางเลย
ใช่
ฟ้าร้อนมากเลยตอนเนี้ย
ไปกินน้ำ
เดี๋ยวขอเปลี่ยน ขอแบบ move กลับกลับที่พักแป๊บนึงนะคะ แล้วคือมัน
ได้ค่ะ
ไกลมากโอเคสองใช่ ดีค่ะ
กินอะไรดี
โอ้ยมีเค้กด้วย
ตอนนี้เป็นโปรของเดือนนี้ค่ะเป็น โอ้ยชิต
เจ๊สวัสดีค่ะ วันนี้ลุงจะพาทุกคนมาที่อวานี่พลัสเขาหลักนะคะ เรามาดูห้องกันเป็นห้องที่แบบใหญ่แล้วก็สวยที่สุดนะคะ ก็อืมนี่จะเป็นโซนห้องครัวนะคะ มีฮูดดูดฟงดูดควันนะคะ แล้วก็มีแบบอุปกรณ์นี่เซตนี้นะคะ ก็ทำมาให้แบบทุกคนนะคะได้ใช้กัน ก็เมื่อกี้มีแบบผงซักผ้าด้วยอ่ะโอ้
จริงเหรอ
เลิศเนาะ แล้วก็แบบนี่มีถังขยะอยู่นี้ ทุกอย่างก็คืออำนวยความสะดวกนะคะ แล้วก็ตู้เย็นอยู่ตรงนี้ แอบซ่อนไว้ตรงนี้นี่เอง นี่ เขามีห้องเล็กให้ด้วยห้องรับรองเล็กนะคะ แต่ว่าเรามากันสองคน ก็เลยแบบว่าไม่มีใครอยู่ห้องนี้นะคะ ห้องนี้ก็จะปล่อยทิ้งไว้ แล้วก็มีห้องน้ำห้องเล็กค่ะ ห้องน้ำแขกนี่ไง นี่ ใหญ่มาก ดูสิ แล้วก็ดูสิทุกห้องอ่ะมีไฟแบบนี้ให้ทุกคนได้แบบแต่งหน้า ประเด็นคือเขามีเตารีดนะคะทุกคน เตารีดนี่อยู่นี่ อืม เตารีด เตารีดแล้วก็มีเครื่องซักผ้าด้วยนี่เห็นไหม
มีเครื่องซักผ้าไหม
อ่า
โอ้
โต๊ะทานอาหารนะคะ ใครทำกับข้าวเสร็จก็มาทานอาหารได้ที่นี่เลย
อือฮึ
ที่ชอบที่สุดของลุงก็คืออะไรรู้ปะ โซฟาเบด
โซฟา
นี
<laughs> นอน่ดูหนังไปเลยจ้า
ใช่อยากแบบมีแบบพักผ่อนเวลาพักผ่อนด้วยกันนะคะ ก็แบบมาอยู่ตรงนี้ได้เลย ห้องนอนที่ใหญ่ที่สุด สำหรับแบบ คู่รัก <laughs> ก็ไม่ต้องสงสัยกันเลยนะคะ ก็คือห้องนี้นะคะเป็นเตียง king size ค่ะ แล้วก็มีทีวีนะ มีแบบอุปกรณ์ให้ทุกคนแบบฮันนีมูนสุดหรูนะคะ ก็นี่เขามี ตู้เสื้อผ้านะคะสอง สองด้านเลย his and her อ่ายังไม่พอนะ ข้างในอ่ะเขามีกระจกด้วย กระจกแบบ his and her โอ้ไฮโซใช่ไหมล่ะ ก็แบบโอ้ใครแบบอยากปุ่มๆตรงนี้ก็ได้แล้วก็ให้แฟนอาบน้ำตรงนั้น ก็แบบโอเคอยู่นะแล้วอ่างก็ใหญ่ด้วยทุกคน โอ้นี่ได้ถือแบบว่าเป็นแบบห้องของอาวานี่พาสเขาหลักนะคะ ที่เขาใส่ใจรายละเอียดทุกอย่างนะคะ ให้เราได้มาพักแบบแบบนี้นะคะ ก็ ลุงก็ชอบอยู่แล้วเนาะก็แบบอยากมาเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะพาไปโซนไหนนะพี่แฮมโซนสิบสี่เนาะจะเป็นแบบเหมือนแบบเป็นบาร์แต่ว่ามันอยู่ได้แค่หนึ่งชั่วโมงเท่านั้นนะห้าโมง
อ่า ถึงหกโมงใช่
ถึงหกโมงใช่ น่าจะเป็นแบบช่วงเวลาพระอาทิตย์ตกนะคะ ก็คือเป็นแบบเหมือน เหมือนเป็นบาร์ beach แบบดูทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
อือฮึ
โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน เปลี่ยนชุดแล้ว ตอนนี้เรากำลังเตรียมตัวลงไปเที่ยวที่หาดของ อาวานี่พลัสเขาหลักนะคะ บรรยากาศรายล้อมไปด้วยแบบธรรมชาตินะคะทุกคน สูดอากาศให้เต็มปอดเพราะว่า พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่เชียงใหม่
เชียงใหม่
<laughs> หาดเขาดีมากทุกคนดูสิ เออ เนี่ย คือแบบพร้อมแบบไปเล่นนะเอาจริงๆนะ ก็เป็นของอาวานี่พาสนะคะ โคตรสงบอะ เราได้ที่เทที่เล่นใหม่แล้วนะ ก็คือที่นี่แหละ หาดอาวานิ
อ๋อมันมีพลัส
<laughs> สวยย้อนแสงป้าเดี๋ยวเราไปหาดอันนั้นดีกว่า ไปดู sun sunrise หรือ sunset นะ set ที่อะไรนะ หาดนางทอง
หาดนางทอง
โอเคปะ
หาดนางทองของเรา
อืม นี่ไงทรายดำ บรรยากาศตอนนี้นะคะ ก็
ร้อน
พี่แพมบอกหิวมาก เริ่มหงุดหงิด เริ่มโมโหหิวแล้ว นี่ไงคะ หาดทรายดำ
อ๋อนี่ก็เป็นสีดำจริงๆด้วยทุกคน
อืม เป็นไงอะ
เฮ้ย
โอเคป่ะ
โอเค
ทำไมเขาถึงเรียกว่าหาดทรายดำอะ
ไม่เขาเรียกว่าหาดนางทองแต่ว่า จุด ไฮไลท์ของมันก็คือที่หาดทรายเป็นสีดำ
อ๋อ โอเคงั้นเรามาถ่ายรูปกันป่ะ
ณตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะไป กินข้าว
พ่อแพมหิวมากๆเลยใช่ไหม
แดงแดงแดง
ที่นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรนะคะ นอกจากทรายดำ สำหรับคนมาชิลๆชิคๆเท่านั้น
ใช่แต่ส่วนมากเขาก็มากันนะ
ใช่ ก็มาให้รู้ว่านี่คือเรามาถึงที่จังหวัดพังงาแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะไปกินข้าวที่ร้านเลอซีฟู้ดนะคะ แล้วก็
เรือดัง
เลอดังซีฟู้ดค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปหาร้านที่เป็นโซน drink มาดื่มมา drink กันนะคะ
อยู่ร้านที่เรือดังนะคะ
เลอดังนะคะเลอที่เดอ
ตอนนี้เราอยู่ที่เรือดัง ถ้าเป็นกระเมืองเกาะเออดังไปแล้ว
<laughs>
ค่ะเรามากินร้านเรือดังซีฟู้ดนะคะ
ราคาเป็นกันเองมากค่ะ ไม่แพง ราคาพอดีเป๊ะเลยนะ ใช่ ก็แบบ แต่นี้เป็นร้านดัง ก็คืออาหารทะเลก็คือราคาอาหารทะเลอยู่แล้ว ถ้าไปกินเชียงใหม่ก็คือราคา ราคานี้ก็คือราคาแบบ ปกติมากนะ มาแล้ว ข้าวมาแล้วเสิร์ฟข้าวนะคะ
ค่ะ
ดูดิ โอ้โห น่ากินมาก มันอะไรคะ
ถ้าให้เปรียบ มันหอมเหมือนที่เขาเอาไป
เห็ดถอบ
เออ นั่นแหละ
แบบอร่อยเนาะ
อร่อยมันหอม หอมเหมือนแบบนั้น
ดูแต่ละอย่างค่ะทุกคน เอาไปเด็ดคือกุ้งนะโชว์กุ้งหน่อยสิ
ตัวใหญ่มาก
อืม อืมเราจะตักกินแล้วนะคะ พร้อมค่ะ eating บาย และตอนนี้เราอยู่กันที่ที่นี่เดอะตองก้าค่ะ ก็ ค็อกเทลอร่อยๆนะคะ กับบรรยากาศริมทะเลแบบนี้นะคะ ใครนะคะที่อยากมานะคะ ก็มาได้ที่ พัท พังงาเมา อันนี้คืออาการคือแก้วแก้วกินผสม
พอพานพอพานเหมือนกัน
ก็พัดแล้วก็พังพังพังแล้วก็งา
โอเค เออพังอ่ะ
<laughs> ใครนะคะที่อยากมาถ่ายรูปบรรยากาศคือชิลมาก คือไม่ไกลจากอาวานี่นะคะ ก็ มาที่นี่ได้นะคะ แต่ว่าทางมันอาจจะมืดหน่อยเนาะ Morning day two
Morning day two.
วันนี้เราจะไปพาทุกคนไปกินอาหารเช้ากันนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ ทำกับข้าวมาแล้วก็ จริงๆอ่ะมีแผนว่าจะไปที่อะไรนะ อะไรนะที่ตลาดไปซื้อของมาทำกินเล่นๆอะไรอย่างเงี้ยแต่แบบเดี๋ยวไปดูเมนูอาหารกันว่าเขาน่าทำไหมหรือว่าเราจะเอามาทำเอง อากาศมันดีจริงๆทุกคน แต่สนใจเนี่ยตรงนั้นอะ ที่เป็นสวนน้ำอะใช่
ของเล่นเด็ก เดี๋ยวเราค่อยไปดูตอนเย็น
อ๋อ
ไหน
มันน่าเล่นจริงๆนะ
อะไรอันนี้ตามพี่
โอ้มีอาหารเยอะแยะมากมายเลยทุกคน มีนมมีแบบ บรรยากาศร้อนอบอ้าว กับความวุ่นวายกับอาหารเช้านะคะ
วัน
วันนี้เราจะพาทุกคนมาโซนทีม นี่ โอ้ยเป็นโซนเล่นเกมนะทุกคน โอ้ มามาดูสิ โซนเกมนะคะ อยู่นี่ไม่ต้องกลัวเหงานะคะ มีเกมให้เล่น ก็มีเกือบทุกอย่างนะคะให้เล่น ไอติมอร่อยไหม วันนี้เราต้องโพสต์รูปลงสักรูปหนึ่งแล้วนะ ไม่ได้เอารูปลงเลย เห็นไหม ดูบรรยากาศแบบโอเคมากเลยนะ ดูดิ นี่เรามาโซน ฟิตเนสแล้วนะคะ <laughs> เท่อะ อ๋อ นี่ไงไฮบ็อกซิ่ง ก็ไม่เหมาะกับเรานะคะ เพราะว่าเราไม่ได้เตรียมชุดฟิตเนสมาค่ะ
คุณเขาจะมาโชว์ฝีมือนะคะ หลังจากห่างหายไปนานมาก ลงวะ โอ้ยแต่สูงมากจริง ไม่ได้ โอ้ยอีกนิดนึง ว้าว
ไปเลย <laughs> โอเคไม่เข้าพอละ โอ้ เออ เราจะไปที่ หาดกันเพื่อที่ว่าเราจะไปกินค็อกเทลหนึ่งแถมหนึ่ง
ได้กล้องมัวมาก
เออ ก็นะคะเดี๋ยวไปกินค็อกเทลหนึ่งแถมหนึ่งเนาะ แล้วก็แต่งตัวชิวๆนะ
ใช่ไม่รู้ว่าจะทันหรือเปล่า
ใช่ เนี่ยเขามีบาร์บีชนะคะ ตอนนี้เราพากันย้ายมานั่งข้างหน้าตรงนี้นะคะ แล้วก็คือแบบ พระอาทิตย์เห็นปะ กำลังจะตกดินนะแก ก็แบบ เส้นรับขอบฟ้า เส้นทะเลทรายก็คือแบบ กับน้ำทะเลก็คือไปมากเวอร์ ฉันรู้สึกแบบชอบมากเลยนะคะทุกคน มาถ่ายรูปถ่ายรูป หนึ่งสองตะวันกำลังจะตกดินแล้วครับ เฮ้ย บรรยากาศโคตรดีเลย ต่อไปนี้เราจะไปนั่งกินร้านอาหารนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่รีสอร์ทของเอ่ออาวานีพลัสเขาหลักนะคะ ก็บรรยากาศดีมากนะคะทุกคน มองไปก็คือเห็นวิวทะเลนะคะ ก็ สวยมาก ตอนนี้นะคะ หมูห้องห้องห้อง
กับ อะไรนะ
แกงพูนะคะนั่นนะคะรสชาติอาหารใต้นะคะอาหารภูเก็ต บรรยากาศตอนค่ำคืนนะคะ ก็สวยมากแบบนี้เลย
ก็ เป็นสถานที่ที่สำหรับคนที่แบบ ตั้งใจจะมาพักผ่อนจริงๆ เหมือนแบบหนีออกจากตัวเมืองหนีความวุ่นวายแล้วมาหากิจกรรม เบาๆ ที่นี่สถานที่สำหรับครอบครัวจริง
อืม ไม่ทำไมไม่อยากกลับ
ๆยังอยากพักผ่อน
ยังอยากอยู่กับฉันอยู่เหรอ เรายังไม่ได้กลับนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวต่อที่
ภูเก็ต
ใช่ เพราะเราเช่ารถในราคาที่ถูกมาก ในราคาที่เท่าไหร่
ไม่รู้
ห้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะ ก็เดี๋ยวเขาจะมารับเราที่สนามบินอีกทีค่ะ ป้าเดี๋ยวเราไปกัน
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็เช่ารถเนาะเราก็จะไปที่ที่ไหนคะลุง ตัวเมืองภูเก็ต ตัวเมืองภูเก็ตนะคะ
ก็นะคะรีวิวนะ ไปเช่ารถมาใน Drive Hub นะคะ กรุณาดูดีๆด้วย เพราะว่า Drive Hub เนี่ยเขาเป็นเหมือนแอปทางผ่านเนาะอารมณ์เหมือน Agoda Booking อย่างเงี้ย แล้วเราจองรถมารถสภาพในราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็จริงแต่รถสภาพแย่มาก แล้วแบบกินน้ำมันด้วยนะคะทุกคนก็คือเสียแล้วได้ยินเสียงแบบโอ้อย่างนี้ไหมก็คือเสียงของรถคันนี้ แล้วคือแบบเสียงอันตรายมากเลยนะคะ เพราะว่าเป็นเป็นรถเช่าที่แบบไม่โอเคอะวานแบบ อ่าไดฮับเนาะแบบ ช่วยดูร้านที่มันดีหน่อย แล้วก็แบบถึงมันรถดีอะไรเงี้ย มันติดก็คือแล้วรถไม่ได้ทำความสะอาดด้วย เป็นอะไรที่แบบโอ้เฟลมากเลยนะคะ แบบ ไดฮับกรุณาแบบ ถ้าจะทำตลาดตรงเนี้ยดูดีๆด้วยนะคะ
ต้องขอขอบคุณไปด้วยนะครับสำหรับพี่บานเย็นนี
ตอนนี้นะคะเราก็มาแวะที่
ตลาดฉ
ตลาด
อยู่
ำช
ฉ่ำฉา
ตำบลกระแสบนละครับ
า เที่ยวแบบวิถีชุมชนภูเก็ตนะคะ ก็โอ้ยเนี่ยอะไรอ่ะ เนี่ยปอเปี๊ยะปอเปี๊ยะสดเจ้าดังด้วย เห็นไหม เอาเดี๋ยวต้องบอกว่านะคะ เรามากินร้านในตลาดช้ำชานะคะ ก็ มีอะไรนะ นี่
ใน
โอเอ๋วเอ้ยไม่ใช่โอเอ๋วเขาเรียกว่าอะไรเนี่ย
ไม่ใช่ มีซั่ว
มีซั่ว
ปอเปี๊ยะสด
มีซั่วแล้วก็ปอเปี๊ยะสดนะคะนี่ไงโอเอ๋ว
แล้วก็แล้ว
เหมือนน้ำแข็งใสบ้านเราเลยแต่แกลองชิมดิ อันนี้คือของโปรดคือชอบกินของหวานอยู่แล้วนะคะ พี่แพมละ
ไหนขอชิม
ใช่ไหม
ใช่
ไหนชิมสิ
อืม
อร่อยไหม เคยกินไหม เคยกินโอเอ๋วด้วยเหรอ หอม อืม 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 หอมเนาะ อร่อยมาก อืม อุ้ยราคาหนึ่งร้อยบาททุกคน
อิ่ม
อิ่มมาก คือใครมาภูเก็ตอะราคาแบบ ทุกคนจะรู้ดีว่าของที่เนี่ยแพง แต่ว่าแบบพอมากินที่ตลาดอะ เนี่ยกินแบบสามสี่อย่างอะ ร้อยหนึ่ง โอ้ my god อ่ะทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่หาดไม้ขาวนะคะกำลังจะไปจุด ชมเครื่องบินนะคะแถวๆนี้ สองคนได้ไหม โอเคคุณลุง
โอเค
ไป
ไป นะคะ
นี่นะคะมีแบบของกินเล่นด้วย
ไม่รู้จะได้ถ่าย
ราคาไม่ได้แรงเนาะตัวเองดูดิ ไหนเครื่องบิน
ต้องรอไฟมันมาไง
โอ้โห สนามบินอยู่ตรงนั้นนั่นเองนะคะ ทุกคน
ไฟอ่ะ
ต้องไฟ แล้วก็พี่แพมก็เป็นคนที่ไม่ชอบแดดอีกต่างหาก เดี๋ยวจะกลับละเชื่อไหม โอ้ย บรรยากาศดี ไม่ได้มาเที่ยวหาดไม้ขาวนานมาก ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เฮ้ยหนึ่งสองสาม โอ้ยเอาไม้ลง
เป็นไงคะกับการถ่ายเครื่องบิน ร้อนเนาะ
ร้อนมาก
ครั้งเดียวพอเนาะ
รู้ไหมว่าถ่ายสามครั้ง สองครั้งแรกเป็นของพี่แพม <laughs> ของลุง
แล้วลุงก็ไม่เอาอีกเลย
ลุงก็พอเลย แค่นี้ใช่ไหมคะอย่างเงี้ย
ซึ่งซึ่งรูปจะได้ไม่ได้ก็ยังไม่รู้นะคะ
ใช่ ไม่เป็นไร
เรามีเวลาจำกัดเนาะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปรีบไปขึ้นเครื่อง
แล้วพี่แพมก็จะเยอะนิด
ไปค่ะตอนนี้นะคะเราก็จะเดินทาง ไปยังสนามบินแล้วค่ะทุกคนจะกลับเชียงใหม่
ไปไป
Transfer or city transfer service, please meet at the exit of the arrivals hall.
แกมันไม่ มีวิว
Kindly walk.